เออฟาดมันมันเล่นกูไอ้
ฟาดมัน <laughs> กูเห็นเลย ไอ้เหี้ยเราจะเล่นเป็นคนขี้ขลาดเหรอวะ
อะไรรออะไรอะไปดิรออะไรอะ
เออไปดิรอแล้วอ่ะกี่นาทีวะ
รอจะถ่าย อีกแปดวิเจ็ดวิหกวิละ
พ่อมึงไอ้เหี้ยกลับเข้าที่เดิม <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้คุยมันผิด ไอ้เหี้ยมาดิ เปิดไฟดิวิ่ง
เจ็บ
ปิดดิเออเงียบๆไว้
โคตรมืดไอ้สัตว์ นี่นี่อ่ะเปิดเปิดไฟไว้
โอ้ยเหี้ยพาแม่งไอ้สัสเฮ้ยแม่งน่ากลัวเท่ดีวะ
เอฟผี ไปละ
ไปไหนอ่ะ อ่ะอ่ะกูไปด้วย
ข้างนอก อีกเจ็ดนาทีตามวะคนอื่นตามคนอื่นไม่ตามไป อันนี้คือเราเดินทางสายกลาง
ตามตามตาม
มันตามไหม
ตามแต่ว่ามันหายไปแล้ว
ตามก็เหี้ยเลยสัตว์
เฮ้ยหลุมอะไรวะไอ้บีม
อ๋อมันเป็นหลุมผีเว้ยถ้าสมมติว่าตอนเช้าผีจะลงหลุมตรงนี้
อ๋อเสียงอะไรวะ
โอเค อุ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว
เว้งไอ้สัส อ้า ไอ้บีมไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยตามใครวะ
มาแล้ว ไปตามมืออะ
ไม่ใช่ไม่ตามกู
เอ้ยมันอ่ะแต่แปลมันอยู่แปลมันอยู่บนบ้านด้วยเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย
ไอ้คิวบีม
เฮ้ยมันทุบบ้าน
กูอยู่ไหนอะ
ทุบ บ้าน
ไอ้คิวบีม
เฮ้ยมันทุบบ้าน
ไอ้คิวบีมกูอยู่ไหนไม่รู้
เออเออเออตอนนี้กูเจอผีตอนนี้กูเจอผีโอ้เต็ม
เออโชคดีเพื่อน
มาเล่นกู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  เออตาย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันมี jump scare เหรอวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีจำนอกจากว่ามึงจะตายอะมันจะมันจะจำ
พ่อมึงไอ้เหี้ยมันก็จำอยู่ดีอะโอ้โหกูยิงขี้กลัวอยู่ด้วยไอ้สัตว์
อัน
ไหนมาดิ
อันนี้
เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนไอ้เหี้ยกูเจอยิ้ม
กู
เจอคนชื่อยิ้มยิ้ม
กูขาหักอยู่กูยังไม่ตาย
มึงเดินมาดิ
เฮ้ย
กูแอบกับเพื่อนอยู่
ผี ผีโดนฟาดเดี๋ยวเตรียมตัวเช้าแล้วอีกประมาณเจ็ดแปดวิ
อ้าวทำไมผีโดนฟาดแล้วคือนี่เลยเหรอ
เออก็ผีผีผีแบบเลือดหมดไงก็จะเรียกว่าเช้าเลย
โอ้ยดีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเช้าแล้วเอ้ยกูไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยกูรอด
นี่ไง บอก บอก อดลงมาก็โดนอยู่ดี
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขามาขาหักเออที่นี่มันมีไอ้เนี่ยอะไรวะศพอะศพ
เฮ้ย
ศพของทหาร
เฮ้ย
อ้าวหาร
เหี้ยน่ากลัวว่ะเนี่ยต้อง react แบบทำ
ศพ
YouTube แบบต้อง over หน่อยโอ้ยน่ากลัวว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะมึงดูดิ น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
ศพเขาน่าจะง่วงนะ
โอ้ยกู กูกลัวว่ะไอ้บีมโอ้
มาแล้วจ้าอะไรไอ้คนนั้นไปไหนอะเดินตามผู้หญิงดีกว่าว่านะ
เออเอ้ยตรงนี้สว่างว่ะ go to the tree เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ กูนึกว่า เอ็น พี ซี เหี้ยตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ บีซีจากคนเนี่ยแหละ
เห็นมันยืนนิ่งอ่ะ กูนึกว่ามันแบบบอกทางอะไรแบบเนี้ยแล้วเราแบบมายืนโง่ๆให้คิดคิดว่าคนเนี่ย มีปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย
ไอ้บีม
ผีเจอคนผีเจอคนแต่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อ๋อไม่ใช่เราไม่ใช่เรา <laughs> ไอ้กูไปอยู่ข้างในดีกว่าว่ะ
เออ เออเออไปไปไป
ไอ้นี่มันอยู่ข้างในมึงอยู่คนละมุมกูไปอยู่มุมนี้
เอากูยืนตรงกลางเลยมา คือคือผีมันเจอคนแล้วมันถึง
อ้าวไอ้เหี้ยกูต้องยืนตรงกลางต้องดิเผื่อกูมันมาแล้วผีมาแล้ว
หมา
เฮ้ยไม่เอากูอยากเห็นคนตายแล้วไอ้บีมทายก่อน
หมาอะไรเหี้ย
เราเป็นนักล่าผี <laughs> เราเป็น เฮ้ยผีไอ้มันตีแท็บมันตีแท็บไอ้บีมมันฆ่าคนแล้วกูถ่ายช็อตเด็ดได้ว่ะกูถ่าย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
YouTube ได้แล้ว <laughs> เลยตามมันตามมันอย่ากลัวไอ้เหี้ยวิ่งตามไอ้ตัด ผีวิ่งมาแล้วเพื่อน
อันนี้มันนักข่าว
วิ่งตามกูมาแล้วไอ้บีม <laughs> ไอ้บีมวิ่ง
ว่า อันนี้มันนักข่าวช่องอมรินทร์มั้ยเนี่ย
ไอ้บีมมันตามมึงมันตามมึงเพื่อน
กูตายแล้วกูตายแน่ กูตายแน่บอกเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูท้าทายไอ้บีมไอ้บีมไอ้บีมชิบหายแล้ว
อย่ามาละมาละ
ไอ้บีม
มาละ
ไอ้บีมไอ้บีม เฮ้ยวิ่งดิวิ่งตามผีมึงไอ้กลัวไอ้เหี้ยวิ่งตามอยู่ไหนวะ
มึง สวนไปดิมึงวิ่งสวนมา มึงวิ่งหายไปไหนหรอวะ
เอากูไอ้บีมไม่ได้บีมด้านขวาตามไปแล้วตามเพื่อนมาบีมวิ่ง
นี่นี่นี่ มันตามกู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 
มันอยู่ไหนวะ
อันนี้จุ๊กข้างหลังอะ
ไม่ไม่ไม่กูมาไกลอ่ะอ้าวมึงหายไปแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กี่นาทีวะ ห้านาทีเพื่อน
แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าวะ
นี่ไงมันซ่อมแล้วมันซ่อมแล้วเนี่ยมึงดูนาฬิกาดิ ไอ้เหี้ยกูอยู่มุมก่อน
ผีอยู่กับกูนะอยู่กับกู
โอเคโอเคมึงอย่าล่อมันนะ
กูรู้กูว่าแล้วผีตะโกนอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงล่อมาไอ้เหี้ยบีมไอ้บีมคอนเทนต์ไอ้สัตว์ล่อมา
ปล่อยเสียงปาก
<laughs> คอนเทนต์
เหี้ย
คอนเทนต์มึงล่อมาเมื่อคืนมันไปมีอยู่ห้าคน
ยังยัง
คอนเทนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว กูตายกูตายกูตาย
ไอ้เหี้ย
แต่มันอยู่แต่มันอยู่แถวเครื่องปั่นไฟอะแหละนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ซ่อมอยู่ แป๊บนึง ลุ้นอยู่ เฮ้ยปั่นไฟได้แล้ว อีกยี่สิบสองวิไอ้เหี้ยกูรอดว่ะ
ใช่เหรอเอาจริง
โอ้ยจะผีมาแล้ว มันจะตามใครวะ ผีตามเพื่อนเออกูวิ่งอ่ะกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
เหี้ยเศษเหล็กที่กูเก็บได้เมื่อกี้แม่งหายไปเลย
เฮ้ยกูรอดอีกแล้วเพื่อน ต่อวะเดี๋ยวมึงเก็บตอนเช้าห้าวิเพื่อนชนะแล้ว มีชัยมีชัยเออ
อะไรนะ โอ้โหสว่าง
เยเดอร์ได้ตังค์เท่าไหร่วะไม่ได้เอ๊ะ
หลายบาทถ้าไม่ตายได้ได้หลายบาทได้ร้อยกว่าบาท
ไอ้ยี่สิบนาทีแล้วนะเว้ยกูอ่านไปเนี่ย
ได้อะ
เออมาอีกสักคืนหนึ่งไหม
เอออีกสักคืนหนึ่ง
เอออีกสักคืนหนึ่งไปอยู่ตรงไหนดีวะ
บาทบาท
เออกูอยากอยู่ในบ้านกูยังไม่เคยเห็นมันทุบบ้านเลย
อะไรนะ
ไอ้บีมไอ้บีมกูไม่เอาละมานี่มา กูว่ามันไอ้นี่ไปว่ะมันไม่ท้าทายว่ะเฮีย
เฮ้ยไอ้เครื่องนี้มันอาทำอะไรได้วะเนี่ย
ไม่รู้ไฟป่ะ
หรือหรือว่าไอ้ใครของมันเป็นไอ้ไอ้ไอ้นี่บอกว่าอันเนี้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
แต่มืดแล้วเพื่อนมืดแล้วเพื่อนวิ่งมา
เป็นเป็นแบบสำรองอะ
มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมันมีวะมีวะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ไงเต็มเลย โอ้กูรอดแล้วคืนนี้ นี่ไง
ผีเจอคนผีเจอผู้หญิงแน่นอน ผู้หญิงวิ่งไปทางนู้น เอ้ยมันมีคนไอ้นี่ด้วยอะไรว่าเติมเกมพาร์ทอะ
ไอ้บีข้างหลัง <laughs> ผีมาแล้วไอ้ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายคลิปมึงอย่าหนีถ่ายคลิป
มาแล้ว
ไอ้ผีโง่ <laughs> นางโง่อะควายไอ้ผีไอ้ที่บีมึงอยู่ใกล้เดี๋ยวมันตามมึงไปเลย
มันไม่ตามกูหรอก
เฮ้ยผีโง่ผีโง่ไอ้ควายเอ้ยตีตีตูด
นี่ฟาดฟาด
เออโง่ไอ้โง่ไอ้โง่
อ่อนเลยกูบอกเลยขาอ่อน
เออเอาวะ ไม่กระจอกอะ
ขาอ่อนเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วหนีหนีหนี
เอ้ามันไม่ฆ่าแล้วหนีแล้วเหรอ
เออมึงมึงลองดูเวลาดิ
เฮ้ยไอ้บีม เอ้ามันยืนนิ่งอะ
จะเช้านะใช่ปะ เออมันก็ก็มันเริ่มทำไง
ไปถ่ายหน้ามันหน่อยไอ้บีม
ที่ผาย
<laughs> ไหนบอกยืนนิ่ง
ที่ผายแล้วกูขาหัก ไม่น่าห้าวเลย
ไหนวะไหนมึงวะไหนมึงวะแป๊บนึง
นอนตายแล้ว
เอ้ย เอาไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้เหี้ยผีแม่งกูงงเลย เฮ้ยถ่ายทำปกคลิปดีกว่า <laughs> ทำปกคลิปเพื่อน
เฮ้ยกูกูลุกขึ้นมาได้แล้ว
เออถ่ายทำปกคลิปแม่งเลย
ไอ้เหี้ยแต่ผีมันอยู่แถวแถวกูเลยวะ ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน ผีมาโดนฟาดแน่ล่าสุดเนี่ย
ไม่โดนนะมันก็ยืนอยู่นิ่งๆไงเป็นไรวะ
กู กูอยู่ที่โกดังเดิมนะ อีกกี่นาทีวะอีกอีกอีกกี่นาทีฟ้าสว่าง
เฮ้ยผีวิ่งมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ผีวิ่งมาแล้ว น่ากลัวจังว้าว
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
น่ากลัวจัง
กูเห็นแล้ว เออฟาดมันมันเล่นกู
ฟาดมัน <laughs> กูเห็นเลย โคตรเหี้ยเลย
เดินไม่ได้ด้วย
ไหนไหนมึงอยู่ไหน
กูสั่งอะไรแบบกูกูสั่งยืนมอง
ไอ้บีมกูชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยอ้าว
ไม่ได้ได้แต่ยืนมองรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เกิด
ไม่ได้ เกิดคือเกิดที่เดิมไหม
ไม่ไม่มันตอนนี้กูกำลังขาหักอยู่กูวิ่งไม่ได้แหละได้แค่เดินไว้
กูช่วยได้ป่าวะ
เนี่ยลุกละลุกละ
อ๋อไงไงไง <laughs> นี่ไงไฟโคตรสว่างเลย
มันมาจากอะไรวะไฟ
ไม่รู้ นี่ไงนี่ไง
เราไฟ
เบลอเลย เออมาจากไหนวะ
เออว่ะ
อ๋อหอคอย เอ้ยเราขึ้นไปปะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวดิกูคอนเทนต์
เข้าอย่างไรวะ
นู่นเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ย
นี่นี่
ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใช่อ่ะเออเออเออ
ไอ้กูเหนื่อย ไอ้บีมันมา
ขึ้นละขึ้นละ
ขึ้นไงวะ
ก็เดินไอ้ตามไอ้ไอ้ตอน
เราเดินที่ไหน เฮ้ยเปิดเลยเราจะได้เห็น คอนเทนต์
ผม
<laughs> คอนเทนต์
ความสว่างถ้าผีมากูก็โดดแค่นั้นแหละ
เออ
เอ้า
เออมันตามไฟนี่หว่าเอ้ามันโดดลงไป
กูอย่างเงี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงโดดลงไปเลย
คือกูยืนบังกูยืนบัง
นั่นนั่นใครวิ่งมา เอ้า
มันปิดไฟทำไมวะมัน
ไอ้เหี้ยมันปิดไฟทำไมวะกูจะให้ดู กู
ไอ้สัตว์
กูมาเป็นยูทูบเบอร์อะถ้าถ้าผี
เปล่าวะใช่ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่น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 
ไหนวะ
ตีกันอยู่นะมันตีกันอยู่
อ๋อนั่นนั่นนั่นมันลงมาอ๋อมันอยู่ข้างล่างมันขึ้นไหม
ไปเลย ไอ้เหี้ยปิดไฟทำไมวะ
ไอ้บีมันดูลงมาไหนมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตายกันเต็มเลยมันดูฝั่งนู้น
มันอยู่ข้างล่าง เออเออเออเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
นั่นไงตายกันเต็มเลยไอ้เหี้ยตายเต็มเลย
ยังไม่ตายเว้ยแต่มันแบบว่ายังไงแบบขาหัก
เฮ้ยนั่นรออยู่นั่นรออยู่เออ เอ้า
ดูตรงบันไดดีๆเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย เอาผีอยู่ใต้ตีนนี่หว่าเอาตี
มันมา
ไอ้เหี้ย กูขำว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยห้าสิบวิว่ะว่าจะรอดนะเว้ย เฮ้ยกูไม่น่ารอดแล้วว่ะผีแม่งปีนขึ้นมาผีแม่งปีนขึ้นมาไอ้พี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเจอคนกูเจอคน
ไอ้เหี้ยกูตายแบบเอ้ย
เนี่ย เจอไอ้ไอ้คนขายประกันอะไอ้ไอ้ชุดไอ้ชุดชุดชุดขาวๆอะ
กูไปล่อผีมาบ้างดีกว่า
เฮ้ยมันมีคนไอ้นี่ด้วยอินฟราเรดด้วยอินฟราเรดที่มันสามารถมองคืนได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยไม่ยามา
ไอ้บีมไอ้บีมผีมาบีมผีมาไอ้บีมผีมาไอ้เหี้ยตามกูมา ไอ้เหี้ยไป ตีมัน
นี่
นี่แน่นี่
นี่ไง นี่ไง นี่
นี่แน่นี่ นี่
นี่
เฮ้ยมึงสลับกันตีดิเหี้ยมันจะได้สตันไอ้บีม
ฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามึงอะ ไปตีดิไปตีดิ
นี่นี่นี่ นี่ นี่สะใจ
เออตัดใจตีเอาไว้ อ้าว ตัว ตัวกระเด็นเลยเลยไอ้เหี้ยกูเห็นเลย
อ่ะได้เลย
กูไม่ตายกูไม่ตายกูรอดกูรอดอยู่
เรียบร้อย บาร์ก็จะติดกูได้ใช้แป๊บเดียวเอง
เฮ้ยบีม เว้ยผีตามกูมา กูผีตามกูมาไอ้บีมไอ้เหี้ย
ไป
กูเหนื่อยกูตายละก่อนเพื่อนอ้า อ้า ไอ้เหี้ยเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เฮียมึงพูดให้กูหน่อยดิบาย
ไปมาเดี๋ยวผี
ผีมา
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย
วิ่งไป
อ่า
ใครเป็นไง